โหนี่จีว่าครับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับผมกับซีรีส์สาย เอ่อสายเล่น damage นะครับผมนะ ก็วันนี้เราจะมาต่อทางสำรวจพื้นที่กันนะครับ ก็ได้ craft รางรถไฟมาทั้งหมด ห้าพัน กว่า นะครับผมนะ ในโลกของ Legendary นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะสำรวจดูว่าอ่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน การสำรวจ เขตซ้ายเขตขวานะครับ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะมาต่อทางรถไฟเฉยๆนะฮะ ต้องเช็คก่อนว่าความเร็วระดับไหนจะต่อทัน <laughs> เราไม่รู้ว่ารางจะพอสำรวจหรือเปล่านะเราเดี๋ยวจะไปด้านขวาก่อนนะแต่ด้านซ้ายค่อย ไปทีหลังนะฮะ ถ้าแร่พอนะ เพราะว่าการสำรวจในการเดินมันค่อนข้างที่จะลำบากเดิน อ่ะขอวางเช็ค เราทำวางกันได้รางรางได้ไกลแค่ไหน โอ้โอเคประมาณนี้ จะเร่งให้เร็วมากไปก็ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราวางไม่ทันนะ ต้องกะไปพอดีพอดี อันนี้พยายามวางให้สูงที่สุดนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าให้สูงที่สุด พยายามวางให้มันอยู่กึ่งกลางของโลกเอาไว้ เพราะว่าถ้าวางต่ำเกินไปก็เจอไบโอมคอรัปในระหว่างที่วางทางแบบนี้อาจจะทำให้ monster มากวนเราทำให้เราวางไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ทำให้มอนมากวนนะตีเราเราตายก่อนที่จะวางเสร็จ โอ้ทำไมภูเขาทำไมมันมาโดนภูเขาทะเลทรายวะเนี่ย โอ้โห นี่ขนาดวางสูงแล้วยังยังเจอแบบภูเขาทะเลทรายสูงเบ้อเร่อเลย เกิน <laughs> ทำไมมันสูงขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โห โอเคนะขอที่สำรวจข้างหน้าก่อนแล้วกันนะว่าจะเป็นไบโอมอะไร โอเค เป็นหิมะนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราวางรางขึ้นมากันอีกนะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเจอภูเขาลูกใหญ่ <laughs> โอ้ แหม ผ่านได้เอง มาดักรอแล้ว ไฟปืนก็ทำให้เราใช้ชีวิตในการเดินทางได้สะดวกนิดนึงนะ ย้ำว่านิดนึง โอเค ก็เจอภูเขาแบบนี้เราต้อง โอ้โห ถ้าเจอภูเขาแบบนี้เราก็ต้องทุบรางเดิมทิ้ง แล้วก็ต่อให้เป็น ทางชันขึ้นไปแทน ต้องเล่นกับเวลานะ เพราะว่าโหมด Legendary เวลามันดูไว ทำให้เราเล่นรู้สึกยากแปลกๆ โอเค วางอย่างนี้ได้ใช่ไหมอ๋อมันวางไงนะไอ้วางวางเป็นทางขึ้นไป วางงี้ได้ไหมเอ่ย ไม่น่าได้ โอเค อ่ะฮะ ต้องศึกษากันใหม่ การวางรถไฟ ผมก็ไม่เคยวางด้วย โอเค ประมาณนี้เนาะ ต้องวางให้สูงกว่าภูเขาที่เราเจอนะ กลางวันนะพอการวางมันลำบากแล้ว กลางคืนลำบากกว่าอีกเนี่ย อย่างน้อยเราก็เจอไบโอมหิมะนะ ดีอยู่ ก็ตรงไปอีกจะเป็นไบโอม อ่า ธรรมดา แล้วก็จะเป็นไอ้นั่นมั้ง ปราสาทดันเจียนนะ เพราะหิมะกับดันเจียนมันชอบอยู่ที่เดียวกันนะ เป็นพื้นที่ฝั่งเดียวกัน พอเข้าไปอีกด้านนึงก็เป็น jungle ก็คือข้างล่างจะเป็น jungle โอเค ไปกันต่อ สี่วันเนี่ย ถึงนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ แง่ <laughs> ไอ้พวกนี้นี่ <coughs> เอาลวงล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 งโอ้โหล่วง ถึงทะเลพอดี <laughs> แต่ล่วง <laughs> เราจะไปต่อฝั่งต่อไปฝั่งซ้ายต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นขอเช็ค ขอเช็คแรกก่อนว่าลิงเหลือเยอะไหม เพราะว่าขนาด ต่อด้านขวายังใช้เยอะอยู่เหมือนกัน ขอเช็คก่อน เหลือเก้าสิบสี่ นะครับ เพิ่มนะ เดี๋ยวจะครับรางเพิ่ม สี่พันน่าจะพอนะ เพราะเมื่อกี้ฝั่งขวาก็ถือว่าใช้เยอะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวจะขอนอนพักให้เช้าก่อนนะ แล้วค่อยเดินทางต่อเพราะฟ้ากำลังจะมืด เดินทางคืนมันไม่ปลอดภัยนะฮะ โอเคครับผม อ่า ก็เช้าเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะไปด้านซ้ายให้ไวที่สุดที่ทำได้นะ หลังจากที่ได้ เปิดแผนที่ดูนิดหน่อยนะ ว่าพื้นที่ด้านซ้ายมีความสูงคิดว่าจะสูงกว่านี้ไหมก็ มีความสูงกว่านี้อยู่นะครับ ก็อาจจะได้ต่อขึ้นไปอีก อาจจะได้แบบปรับ รางรถไฟขึ้นไปอีกนะครับผมนะ โอ้ย ปรับขึ้นจะไม่ใช่ปรับลง จะได้ปรับขึ้นอีกนะ เป็น อ่า แบบ น่าจะสูงสักระยะหนึ่งเลย สูงสักประมาณหนึ่งฮะ เออ แล้วก็กระโดดทำไม ลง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  แตก โอ้โห ต่อไปเลย มันเล่นยากจังเลยอ่ะ ดูรางรถไฟจะทำให้เรารู้สึกซุ่มซ่ามยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ เราจะ มันก็ต้องเอาสูงๆเลยนะครับ แต่สูงมากก็ไม่ดี เวลา ลงลงไม่ได้ ดูเมฆเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนั่นสิ อ่ะ วางรางไม่ติด โอเค ประมาณนี้น่าจะพออยู่นะ เร็วไปก็ไม่ดี อ้าว ทำไมวางไปด้านซ้ายมันดูวางยากกว่าด้านขวา ก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ <laughs> เราได้เจอกับความชิบหายเขาแล้วนะฮะ ตัวเบ้อเร่อเลยให้ตายเถอะ แล้วทีนี้จะไปยังไงต่อเนี่ยทีนี้ Traveling Merchant ขายอะไรบ้าง ขายชุด อืม ไม่ ขายชุดไม่อยากซื้อ ตอนนี้ เอ บี ซี ขายสีมาแล้วนะ ตอนต้องการที่จะทำการคิว เอ บี ซี ตัวนี้เพื่อเอาปืนของมันนะฮะ ปืนของมันค่อนข้างที่จะเป็นปืนที่ดีเลยนะครับผม อาจจะได้เจอฉากที่โหดร้ายหน่อยนะฮะกับการสังหาร เอ บี ซี โทษนะเพื่อน แต่เราต้องการปืนของนาย โอ้ย จะกด ตรงนี้กดปุ่มโดนอีก อ๋อ ไม่ดับด้วย เอ้ย แย่จัง ต้องวางไปนะฮะ ถ้าโดนมอนตีก็ปล่อยมันตีไป เราเน้น เราเน้นวางอย่างเดียว เราเน้นวางอย่างเดียว เออ ขอแค่ไว้พ้นเฉียดดีเราก็จะรอด โอ้โห ดูกระโดดข้ามอีก โอเค อยู่เฉยๆนะ อย่าขยับ <laughs> อยู่เฉยๆนะ มันไม่ต้องขยับ ไม่ดับ แย่จัง โอ้ยวางผิด เนี่ยมันพอเวลาวาง เวลามันวางยากนี่ เอาผิดชิบหายละ โอ้โห สองร้อย damage โอ้ย โอ้โห โอ้โห โทษนะพวก ไม่ดรอปเหมือนเดิม <coughs> อย่างนั้นก็มาถึงแล้วตรงนี้ เอ้า แล้วทีนี้มานอนอยู่ตรงนี้อีก ทีแรกหายอะไรของมันวะเนี่ย โอเคมา มาแล้วก็ มาอยู่นี่ไปเลย เสร็จสักทีฝั่งนี้ เหลืออีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้ ฝั่งขวา เกิดแล้วงั้นหรือ โอเค อ่าฮะ เกิดอยู่ไหนเอ่ย โอ้ย ชอบมันชอบถือปืนแล้วยิง ทะเลทรายอีกแล้วหรือ ไม่ได้ เดี๋ยวจะตามไปเคียวถึงที่เลย เราเลือกที่นายเกิดหลายที่เลยนะเนี่ย นายมาเกิดที่นี่อีกงั้นหรือ เอ๊ะ สวัสดีเพื่อน แค่นายไม่ดับปืนให้เราอย่าหวังว่านายจะรอดเลย โอ้โห ไม่ดับ ต่อทางรถไฟก็สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เหลือแค่ฝั่งขวา แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับฝั่งขวาเท่าไหร่ โอเค เอ๊ะ ทำไมมีแต่เก้าอี้โต๊ะไปไหน โต๊ะไปไหนเอ่ยทำไม อ๋อจะหายไปแล้วไม่เป็นไรคาบใหม่ได้ แล้วค่าต่อมันก่อนข้ามพอดีมันจะเกิด เกิดลำบากกว่าเดิมไหมเนี่ย อ้าวแต่ไม่เป็นไรโอเคครับผมอ่าโอเค ก็ตามคลิปนี้อ่ะเกิดพอดีก็ตามคลิปนี้ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะสำหรับการ สร้างทางรถไฟเพื่อชีวิตเราง่ายขึ้นนะรู้สึกง่ายไงไม่รู้ มันง่ายตรงไหนไม่รู้มากกว่า นะครับผมนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะแต่ก่อนอื่นขอฆ่ามันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนดิ มันจะไม่ตอบให้เราจริงๆงั้นหรือ ตอบยากอะไรขนาดนั้นก็จะปืนกระบอกเดียวเนี่ย อืม ไม่ได้จะคุย ไม่ได้จะคุย แต่ แต่เราจะฆาตกรรม เจ้าต่างหาก โอ้โห เศร้าใจมากๆไม่ใช่จะดับให้เลยเศร้าใจมากๆ ไม่เป็นไรฮะก็จะฆ่าไปเรื่อยจนกว่ามันจะ drop นู่นแหละนะฮะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม